สวัสดีครับทุกท่านครับก็มีโอกาสได้มาร่วมกับอาจารย์ในระดับปรมาจารย์ของ บอนไซจริงๆเลยนะครับใน ที่ระยองนะครับ ตอนนี้ก็จะนำต้นนี้นะครับหนองแหนโซโคนี้มาเข้าลวดนะครับ เริ่มต้นก็นำร่องก่อนนะครับ ครับก็จากนั้นเราก็จะใช้ลวดนี่ดัด เข้ากิ่งเข้าบังคับสองกิ่งนี้นะครับ เป็นลำดับถัดไปนะครับ ครับแล้วเราก็มาเข้าอีกคู่นี้นะครับ สองกิ่งนี้นะครับ ครับก็แล้วก็มาเข้าลวด เส้นนี้นะครับ แล้วก็จะโยงลวดนี่นะครับ เข้ามาใส่กับกิ่งนี้อีกทีกิ่งนี้จะเท่ากับจะใช้2เส้นไปเลยนะครับ ให้เข้าประคองแล้วก็สามารถบังคับได้อยู่ได้นิ่งได้ดีกว่าใช้เส้นเดียวนะครับ ครับก็เป็นว่าต้นนี้เราเข้าลวดบังคับฟอร์มเรียบร้อยนะครับ อยู่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับหนองแหนโซโคตัวนี้สวยงามมากเลยครับตอนนี้ครับ ไว้พบกันใหม่แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ